Bosano หล่อครบเซตมากับเซตสุดคุ้มลดกระหน่ำส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นของขวัญพิเศษสำหรับคุณสุภาพบุรุษค่ะ
Bosano หล่อครบเซตมาพร้อมกับเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำนะคะ เป็นขนาด free size ค่ะ รอบอกได้ตั้งแต่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นิ้วนะคะ Mix and Match ได้หลากหลาย สวมใส่สบายทุกกิจกรรมค่ะ
Bosano หล่อครบเซตนะคะ ในเซตก็จะมีกางเกงชั้นในชายดีไซน์ยอดนิยมใส่แล้วปกป้องกระชับสมบูรณ์แบบค่ะ รอบเอว ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เนื้อผ้าเป็นโพลีอะไมด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีลาสเทน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยืดหยุ่นดีไม่ยับง่ายสวมใส่สบายนะคะ
Bosano หล่อครบเซตมาพร้อมกับแว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย นะคะ ทรงคลาสสิกยอดนิยมค่ะ ตัวนี้พร้อมเสริมความดูดีมีสไตล์ทุกครั้งที่สวมใส่นะคะ รวมไปถึงแว่นถนอมสายตา Super Eye ด้วยค่ะ เป็นทรงแฟชั่นนะคะ smart ได้อย่างใจ เปลี่ยนเลนได้ ห้า แบบค่ะ
Bosano หล่อครบเซตวันนี้นะคะ ในเซตคุณจะได้ทั้งเสื้อยืดคอกลม สี่ ตัวค่ะ กางเกงชั้นในคลาสสิกไปให้อีก หก ตัว แว่นกันแดดทรงคลาสสิก ยู วี สี่ร้อย อีก หนึ่ง ชิ้นค่ะ รวมไปถึงแว่น clip-on Super Eye คละแบบไปให้อีก หนึ่ง เซตค่ะ ปกติแล้วทั้งหมดนี้ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่เราแถมฟรีเป็นพรีเมียมเซตนะคะ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทให้ไปด้วย ซึ่งคุณจะได้ทั้งกระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ตอีก หนึ่ง ใบ ยังมีกระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง ใบนะคะ แล้วก็ยังมีเสื้อกล้ามกระชับใส่ส่วนโอนามิให้อีก หนึ่ง ตัวค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆ เพราะคุณจ่ายในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรมาสั่งซื้อเป็นเจ้าของกับหล่อครบเซตแบบนี้กับเราได้ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ใกล้ช่วงเทศกาลส่งความสุขกันแล้วนะคะเราจะต้องส่งของขวัญกันสักนิดนึง
ค่ะ
อย่างแรกของขวัญสำหรับตัวเอง
อืม
และอย่างถัดมาก็คือของขวัญสำหรับคนพิเศษนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าโอกาสมาถึงคุณแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
Tiger Shopping นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษต้องบอกเลยว่าลดแบบลดราคาเยอะแยะมากมายยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีให้กับคุณสุภาพบุรุษโดยตรงเลย
อืม
เพราะว่าวันนี้เรามาพร้อมกับ
ค่ะ
Bosano ค่ะ หล่อครบเซ็ตลดกระหน่ำส่งท้ายปีแบบนี้ แล้วยังมาพร้อมกับของแถมที่เป็นพรีเมียมเซ็ตจัดให้ครบจบในเซตเดียวแบบนี้ราคาต้องคุ้มค่าสุดๆค่ะ
คุ้มจริงๆนะคะ เพราะวันนี้ Bosano หล่อครบเซตค่ะ อย่างแรกเลยคุณจะได้เสื้อยืดคอกลมนะคะ ให้ไปทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีกางเกงชั้นในชายนะคะ คลาสสีไปให้อีก หก ตัวเลยค่ะ รวมไปถึงแว่นกันแดดทรงคลาสสิก ยู วี สี่ร้อย ให้อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ รวมไปถึงแว่น clip-on Super Eye คลาสแบบไปให้อีก หนึ่ง เซตค่ะ ปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราให้อีกเป็นการแถมฟรีพรีเมียมเซตให้ไปอีกมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็จะได้เพิ่มมามีทั้งกระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ตอีกหนึ่งใบค่ะ รวมไปถึงกระเป๋าคาดอกอีกหนึ่งใบนะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีเสื้อกล้ามกระชับสัดส่วนโอนามิให้คุณอีกหนึ่งตัวด้วย รวมมูลค่าทั้งหมดคือ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้เอาไปเลยค่ะ ราคาพิเศษเป็นของขวัญของฝากให้กับตัวเราเองนะคะ หรือว่าให้คนที่คุณรักในราคาที่คุ้มมาก หนึ่งพันเก้าสิบ บาท จ่ายราคานี้ โอ้โห ได้ไปเซตนี้เลยค่ะ หล่อครบเซตจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะ โอกาสมาถึงแล้วโทรมาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
สำหรับใครก็ตามที่มองหาของขวัญสำหรับคุณสุภาพบุรุษอยู่ต้องบอกเลยนะคะว่า Bosano ตัวนี้คือหล่อครบเซตจริงๆเพราะว่า
อืม
item เขาหลากหลายมาก
ค่ะ
เฉพาะสำหรับคุณผู้ชายโดยตรงเลยนะคะ มีให้ต้องบอกว่าคุณได้ใช้ทุกชิ้นอย่างแน่นอน แล้วเวลาคุณใส่ขึ้นมารับรองว่าเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี ใส่แล้วดูหล่อดูเท่ดู smart อย่างแน่นอน เริ่มอย่างแรกกันเลยไหมคะสำหรับเสื้อยืดก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เสื้อยืดที่คุณได้ไปเป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งเนื้อผ้าเขาดีดี คือจับแล้วรู้เลยว่าเนื้อผ้าเนี่ยต้องใส่สบายแน่ๆนะคะ ใส่สบายจริงๆสำหรับตัวนี้ค่ะ คุณจะใส่ไปออกกำลังกายก็ได้ เพราะว่าเนื้อผ้าระบายอากาศได้ดี หรือว่าบางท่านนะคะ ใส่ไปเที่ยว อันนี้ก็ใส่ออกไปนอกบ้านดูดี บางคนใส่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนบอกว่าอาใส่เป็นทางการหน่อยเราคลุมสูทไปปุ๊บนะคะ สามารถเป็นทางการได้ค่ะ เห็นไหมว่าได้ทุกงานจริงๆค่ะ แล้วให้ free size นะคะ ก็คือได้ไปสี่ตัวนะคะอ่ะยังไม่พอเรายังให้กางเกงชั้นในชายไปอีกค่ะ นี่เรามาดูกัน กางเกงชั้นในชายดูสิ เนื้อผ้ายืดหยุ่นได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยสุภาพบุรุษชอบคุณผู้ชายชอบนะคะ เพราะว่าเขาใส่สบายมากๆค่ะ สามารถอกกระชับได้ดีเลยรอบเอวนะคะ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เป็นดีไซน์ที่ยอดนิยมนะกำลังฮิตเลยทรงนี้นะคะ เนื้อผ้าเป็นโพลีไมด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีลาสเทน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แน่นอนว่ายืดหยุ่นดีใส่สบายระบายอากาศได้ดีด้วยค่
ยอดนิยมทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทรงเสื้อยืด หรือว่าจะเป็นทรงกางเกงใน และต้องบอกว่ารวมไปถึงทรงแว่นกันแดดตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นทรงคลาสสิกนะคะ เป็นทรงแฟชั่นใครใส่ก็สวยนะคะสำหรับทรงนี้เป็นทรงยอดนิยมเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ไม่ได้สวยอย่างเดียวเลนของเขาก็ดี เลนตัวนี้ถนอมสายตาจาก ยู วี สี่ร้อย เพราะนี่คือแว่นกัน ยู วี สี่ร้อย คุณดู
อื
เห็นไหมคือกัน
ม
ยู วี สี่ร้อย จริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใส่ตัวนี้รับรองว่าเท่ด้วย แล้วก็ถนอมสายตาด้วยค่ะ
ยังไม่พอหรอกค่ะ เพราะว่าคุณได้ทรงคลาสสิกไปแล้วก็ต้องได้แว่น Clip On Super Eye ไปด้วยอยู่ในซองนี้แล้วนะคะ ซึ่งด้านในก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นของเขาเป็นยังไงบ้าง นี่คือแว่นที่คุณจะได้ไปเพิ่ม ทรงนี้ก็ทรงฮิตเหมือนกันนะคะ แล้วใส่สบายด้วย แล้วเราจะให้ดูว่าเขามีคุณสมบัติคือยืดหยุ่นได้ดีมากๆดูสิ
อื
เนี่ยคุณจะง้างหรือทำอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ม
ซึ่งขาแว่นเขาทนแล้วก็ยืดหยุ่นอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแตกหักง่ายนะคะ ใช้งานไปได้ยาวๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วดูทันสมัยเข้ากับทุกรูปหน้าจริงๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในเซตนะคะก็จะมีกรอบแว่นกรอบแว่นนะ แล้วก็เลนส์ให้อีก ห้า แบบ เดี๋ยวเรามาดูเลนส์ของเขานะคะ นี่ ห้า แบบเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะเลือกได้ในชีวิตประจำวันว่า เอ๊ะ วันนี้คุณจะใส่แว่นอะไรออกไป ก็จะมีทั้งเลนส์ polarize ตัดแสงสะท้อนให้ เลนส์กรองแสงให้ เลนส์ฉาบประหลอดให้นะคะ รวมไปถึงเลนส์ฉาบประหลอดอีกสีหนึ่ง แล้วก็เลนส์กลางคืนด้วยอ่ะคุณสามารถหยิบมาใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
นี่จะให้ดูอีกอย่างหนึ่ง นี่คือแว่นที่นภัสพูดถึงอยู่แต่เราจะบอกว่าเวลาคุณใส่นะคะ
ค่ะ
คุณอยากจะเปลี่ยนเลนเหรอ
สวยนะ
คุณก็หยิบออกมา แล้วคุณก็แค่
ค่ะ
clip on เดี๋ยวคุณดูนะ นี่คือเลนสมมุติว่าอยากจะขับรถในเวลากลางคืนแค่นี้
อ่ะ
ใส่เสร็จแล้ว
ค่ะ
แค่นี้เอง อยากจะถอด อยากจะเปลี่ยนคุณก็ดึงเลนออกมานะคะ
ง่ายมาก
จากนั้นเนี่ยคุณก็ใส่อีกเลนอีกตัวหนึ่งไป แล้วแต่ความต้องการแล้วแต่การใช้งาน ซึ่งเลนตัวนี้เป็นเลน polarize นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทดสอบให้ดูว่าตัวนี้เนี่ยการเป็นเลน polarize เป็นเลน polarize จริงนะคะ คุณดูจากรูปนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลย คุณจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหม แต่พอเข้าไปคุณจะมองเห็นว่า เอ๊ะ เห็นป่ะ รูปมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเออเออชัดขึ้น ชัดขึ้น
เห็นไหม เพราะอันนี้คือแผ่นทดสอบเลน polarize นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าตัวนี้เป็นเลน polarize จริง และเลนทุกตัวที่เป็น clip on ต้องบอกว่ากัน ยู วี สี่ร้อย ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าหล่อครบเซตจริง ๆ ค่ะ ได้ไปเยอะมากๆเลย เราก็เลยอยากให้หลายๆคนนะคะ ซื้อเซตนี้ไปโอกาสดีมาถึงแล้ว เพราะว่าคุณจะได้ทั้งเซตนี้นะ เริ่มกันที่เสื้อยืดคอกลมให้ไปทั้ง สี่ ตัวนะคะ และยังมีกางเกงชั้นในชายให้อีก หก ตัวเลยนะ คลาสสิกไปให้รวมไปถึงแว่นกันแดดทรงคลาสสิก ยู วี สี่ร้อย ให้อีก หนึ่ง ชิ้นค่ะ แล้วก็ยังได้แว่น Clip On Super Eye คลาสแบบให้อีก หนึ่ง เซตเลยนะคะ ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดนี่คือ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่ว่ายังไม่พอ เพิ่มความพิเศษไปอีก เพราะว่าเราแถมฟรีเป็นพรีเมียมเซตมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ให้ไปอีกค่ะ คุณก็จะได้กระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ต หนึ่ง ใบค่ะ รวมไปถึงกระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง ใบนะ แล้วก็ยังมีเสื้อกล้ามกระชับสัดส่วนโอนามิให้อีก หนึ่ง ตัวค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดก็คือ หก พันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ โอ้โห หล่อครบเซตในราคาสุดคุ้มจริงๆ จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ดีมากเลย ไม่อยากให้หลายท่านพลาดนะคะ เพราะว่าโอกาสในการซื้อความคุ้มค่าที่หล่อยกเซตแบบนี้มีแค่ที่ Tiger Shopping เท่านั้น โทรมาสั่งซื้อกับเราเลยนะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Bosano หล่อครบเซตนะคะกับเซตสุดคุ้มค่ะ พวกเขาลดกระหน่ำส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นของขวัญพิเศษสำหรับคุณผู้ชายเลยค่ะ
Bosano หล่อครบเซตนะคะ มาพร้อมกับเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำนะคะ เป็นขนาด free size ค่ะ รอบอกได้ตั้งแต่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นิ้วนะคะ mix and match ได้ง่ายค่ะ ได้หลากหลาย สวมใส่สบายได้ทุกกิจกรรมค่ะ
Bosano หล่อครบเซตนะคะ ในเซตคุณก็จะได้ทั้งกางเกงชั้นในชายดีไซน์ยอดนิยมไปด้วยนะคะ ใส่แล้วปกป้องกระชับสมบูรณ์แบบค่ะ รอบเอวคือ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เนื้อผ้าเป็นโพลีอะไมด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีลาสเทน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ายืดหยุ่นดีไม่ยับง่ายสวมใส่สบายค่ะ
Bosano หล่อครบเซตมาพร้อมกับแว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย นะคะ เป็นทรงคลาสสิกยอดนิยมค่ะ พร้อมเสริมความดูดีมีสไตล์ทุกครั้งที่สวมใส่นะคะ รวมไปถึงตัวแว่นถนอมสายตา Super Eyes ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นทรงแฟชั่นค่ะ smart ได้อย่างใจ เปลี่ยนเลนได้ถึง ห้า แบบค่ะ
Bosano หล่อครบเซตวันนี้นะคะ คุณจะได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดคอกลม สี่ ตัวค่ะ และยังมีกางเกงชั้นในชายคลาสสิกไปให้อีก หก ตัว รวมไปถึงแว่นกันแดดทรงคลาสสิก ยู วี สี่ร้อย อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ และยังมีแว่น clip-on Super Eye คละแบบไปให้อีก หนึ่ง เซต ปกติแล้วทั้งหมดนี้ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้เราแถมฟรีพรีเมียมเซตให้ไปอีกมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้ทั้งกระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ตอีก หนึ่ง ใบ กระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง ใบ รวมไปถึงเสื้อกล้ามกระชับสัดส่วนโอนามิอีก หนึ่ง ตัวนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้คือ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษเอาไปเลยค่ะ ของขวัญปีใหม่นะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ราคานี้คุ้มมากๆ โทรมาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือแว่นกันแดดที่เราบอกนะคะ อันนี้คือกัน ยู วี สี่ร้อย จริงๆ แต่ที่สำคัญคือเป็นทรงคลาสสิกที่เราชอบ เพราะแว่นกันแดดเวลาจะใส่ทั้งทีเนี่ยอาจจะต้องดูหล่อดูเท่กันสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าทรงนี้ความเขาเรียกว่าอะไร ความสำคัญของเขาเขาสามารถใส่ได้สองแบบนะคะ ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใส่ได้ทั้งคู่เลยใส่แล้วทรงสวยทรงยอดนิยมแบบนี้ แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องเลน เลนของเขาอย่างที่เราบอกก็คือกัน ยู วี สี่ร้อย แบบนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
พอใส่เลนเข้าไปก็คือกัน ยู วี ได้ถึง สี่ร้อย เลย เพราะฉะนั้นทั้งดูดีและยังถนอมสายตาด้วยค่ะ
แต่ยังไม่พอ เราให้เพิ่มนะคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นแว่น Clip On Super Eye อยู่ในซองหนังแบบนี้อย่างดีเลยนะนิ่มมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ทีนี้เวลาไปไหนมาไหนเราก็พกซองนี้ไปเราก็จะได้ถนอมแว่นของเราไปด้วยด้านในนะคะ ตัวแว่นจะเป็นแบบนี้ซึ่งดูดีมากนะคะ นี่แต่ว่าไม่ได้ดูดีอย่างเดียว เรามาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานเห็นอย่างนี้แล้วดูสิคะโอ้โหนี่คือยืดหยุ่นได้ดีมากๆนี่งอเยอะขนาดนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นี่ทนทานยืดหยุ่นดีใช้ไปยาวๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้แค่นี้นะ ในเซ็ตเนี่ยจะมีกรอบแว่นแล้วก็เลนส์ให้ถึง ห้า แบบด้วยกันเป็นเลนส์คุณภาพ ห้า แบบนะคะเอามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ คุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ก็จะได้เลนส์ polyamide นะคะอ่ะเลนส์ polarize นะคะ ตัดแสงสะท้อนให้ตัวนี้นะ ยังไม่พอยังมีเลนส์กรองแสง เลนส์ฉาบประหลอดให้ สอง สีเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเลนส์กลางคืนให้อีกค่ะ ตัวนี้คุณได้ไปในเซตด้วยคุณสามารถเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยวันไหนอยากใส่เลนส์อะไรก็หยิบมาเปลี่ยนได้เลยค่ะ
นี่จะให้ดูความแข็งแรงของตัวเลนนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเลนอื่นนะ อันนี้คือเลนแว่นอื่นที่ไม่ใช่ของเรา ซึ่งทาราก็จะทุบเลนให้ดูนั่นก็คือ
ค่ะ
แตกเลยแบบนี้เลยนะคะ
อุ้ย แตกง่ายเลยนะ
ใช่แตกง่ายมากแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลนของเราที่เรามีไปให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ ความยืดหยุ่นของเขาสูงมาก เพราะฉะนั้นคุณมาดู
ค่ะ
แบบนี้ทุบไปแล้วไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยจะให้ดูว่าทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เรื่องความทนทานคุณไม่ต้องห่วงเลยจริงๆค่ะ
อุ้ย เออ ค่ะ นี่นะคะอัดทนทานจริงๆนะคะ และอีกอย่างนะ คุณสามารถใส่เพิ่มความ smart ความเท่ความดูดีแล้วแน่นอนปกป้องดวงตาได้ ในชีวิตประจำวันหยิบมาใส่เลยค่ะ เห็นไหมคะ คุณจะได้ไปเลยกับแว่น Clip On Super Eye นะคะ คละแบบไปให้ค่ะ เปลี่ยนเลนส์ได้ดูสิ แต่ละสีก็สวยนะคะ ถ้าเกิดว่าขับกลางคืนก็หยิบเลนส์สีเหลืองมาใส่นะ แต่ว่าทุกเลนส์ก็คือสามารถตัดแสงกรองแสงให้คุณได้อย่างดีเลยนะคะใส่มาแล้วดูดีมากเลยนะ ดูหล่อดู smart ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ เข้ากับทุกรูปหน้าค่ะ ได้ไปด้วยนะคะกับแว่น Clip On Super Eye คละแบบค่ะ
คุณไม่ได้ได้แค่นั้นหรอกค่ะ เพราะยังจะมีของแถมที่เป็น premium gift set แบบนี้ไปให้คุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยนะ
อืม
คุณมาดูอย่างแรกคือกระเป๋าทรงแฟชั่นที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือสะพายไปไหนมาไหนก็ได้ โดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเหมาะมาก แต่คุณผู้หญิงก็ยังใช้ได้นะ ไม่ได้ได้ใบเดียว มีอีกหนึ่งใบนะคะ นี่คือกระเป๋าที่เป็นทรงสปอร์ตจริงๆ เวลาคุณใส่ออกกำลังกายนะคุณอยากจะคาดเอวก็ได้
ค่ะ
คุณอยากจะใส่เป็นคาดอกก็ได้
อาๆค่ะ
ซึ่งสำคัญเลยนะ ไม่ใช่แค่สปอร์ตอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวนี้กระเป๋าแบบนี้นักท่องเที่ยวก็ใช้เพราะสามารถซ่อนเงินไว้ข้างในได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณก็ได้ไปด้วย รวมไปถึงที่สำคัญแอบแถมให้คุณผู้หญิงนิดนึงสำหรับเสื้อกล้ามโอนามิ เสื้อกล้ามโอนามิตัวนี้นะคะ เรามีไปให้ในเซ็ตด้วยถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้กับคุณทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่า premium gift set ตัวนี้ก็อยู่ในเซ็ตของคุณแล้วคุณจ่ายในราคาเบาๆโปรโมชั่นที่คุ้มค่าค่ะ
ใช่ โปรนี้ถือว่าคุ้มจริงๆ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ เพราะว่า Bosano หล่อครบเซตของเราค่ะ ก็จะได้ทั้งเสื้อยืดคอกลม สี่ ตัวนะคะ กางเกงชั้นในคลาสสิกให้อีก หก ตัวนะ แล้วก็ยังมีแว่นกันแดดทรงคลาสสิก ยู วี สี่ร้อย ให้อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ แล้วยังมีแว่น clip-on Super Eye คละแบบไปให้อีก หนึ่ง เซตค่ะ ซึ่งราคาปกติ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่ยังไม่พอ แถมฟรีไปอีกกับพรีเมียมเซตมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ซึ่งคุณก็จะได้เป็นกระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ตอีกหนึ่งใบ กระเป๋าคาดอกอีกหนึ่งใบ แล้วก็ยังได้เสื้อกล้ามกระชับสัดส่วนโอนามิอีกหนึ่งตัวค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้วนะคะ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่แน่นอนวันนี้โอ้โหของขวัญของฝากเซตสุดคุ้มคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคานี้เลย หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ ใครอยากได้ความคุ้มค่าพร้อมกับความหล่อครบเซตแบบนี้ต้องรีบโทรมาหาเราเบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ความคุ้มค่ามารอคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราจัดเซตมาสำหรับคุณสุภาพบุรุษเลยโดยตรงนะคะ คือลดกระหน่ำจริงๆ ที่บอกว่าลดกระหน่ำเพราะสิ่งที่คุณได้มันเยอะมากนะคะ
อืม
หล่อครบจบในเซตเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอยากจะซื้อให้คุณสุภาพบุรุษต้องบอกเลยว่าเซตของ
ค่ะ
Bosano เนี่ยครบมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ไม่ว่าจะเป็นตัวกางเกงในแว่นกันแดดแว่นถนอมสายตาเปลี่ยนเลนส์ได้
ค่ะ
และยังมี premium gift set เป็นกระเป๋าให้กับคุณอีกด้วย
อืม
คือทุกอย่างครบจริงๆ เอางี้ดีกว่า เรามาดูละเอียดละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ชิ้นแรกค่ะ ชิ้นแรกคือเสื้อยืด โอ้โห เสื้อยืดนี่ใส่สบาย ผ้านิ่ม ผ้าดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คุณผู้ชายค่ะ ไม่ได้ว่าเสื้อยืดเนี่ยเอาไปใส่อยู่บ้านอย่างเดียวนะ เขาใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆ เพราะว่าใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกายก็ได้ เพราะว่าเนื้อผ้าเขานะคะ ระบายอากาศได้ดี นุ่มมากๆนะคะ ใส่ไปเที่ยวยังได้เลยนะ ก็จะดูหล่อดู smart มากนะคะ ยิ่งเป็นสีคลาสสิกแบบนี้นะคะ และอีกอย่างนะ บางคนนะคะใส่ เป็นงานทางการก็คือมีสูทตัวเดียวนะ คลุมเสื้อตัวนี้ไปอุ้ยจบเลยค่ะ หล่อมากๆเลย แต่คุณไม่ได้แค่เสื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าคุณจะได้อีกหนึ่งอย่างแน่นอนคุณผู้ชายก็ต้องมีนี่กางเกงชั้นในชาย ซึ่งยืดหยุ่นได้ดีนะคะ สวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีมากๆนะคะ เอวตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ตัวนี้ยอดนิยมมากสำหรับดีไซน์นี้ ตัวเนื้อผ้าของเขาเป็นโพลีอะไมด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีลาสเทน สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมว่าใส่สบายแบบนี้คุณผู้ชายคะ เอาไปเลยค่ะ ให้หกตัว ให้หกตัวคละสีไปให้ค่ะ
นี่และอีกหนึ่งอย่างก็คือแว่นกันแดดทรงยอดนิยมที่คุณผู้ชายก็ใส่คุณผู้หญิงก็ใส่นะคะ มักจะใส่ได้ทั้งคู่เพราะตัวนี้เป็นยูนิเซ็กคุณใส่ได้หมดเลย จากไซส์ของเขาจากทรงของเขา และต้องบอกเลยว่าไม่ได้ใส่แล้วดูดีดู smart ดูหล่ออย่างเดียว แต่ยังช่วยถนอมดวงตาของคุณจากรังสี ยู วี ด้วย เพราะตัวนี้นะตัวเลนส์กัน ยู วี สี่ร้อย ค่ะ คุณมาดู เห็นไหมนี่กันได้ สี่ร้อย จริงๆสำหรับตัวนี้อาจจะให้ดูอีกหนึ่งครั้ง นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นใส่แล้วหล่อใส่แล้วดูดีแล้วยังถนอมสายตาด้วยค่ะ
อืม ใช่นะคะ แต่ยังไม่พอนะ เห็นอะไรไหมคะ นี่คือแว่น Clip On Super Eye นะคะ คลาแบบไปให้ทันสมัยดูดีเข้ากับทุกรูปหน้า แต่ว่าให้ในซองหนังไปอย่างดีเลยนะ ซึ่งด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขามีความแข็งแรงแค่ไหน เห็นแบบนี้ทรงดีนะ แต่ว่าดีกว่านั้นก็คือเวลาเราใช้งานนะคะ ตัวขาเขาค่ะ โอ้โห ยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะคะก็คือใช้งานได้ดีใช้งานได้ยาวนานเลยแหละค่ะนะคะเนี่ยยืดหยุ่นแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกหักง่ายนะคะ เอาเป็นว่าตรงนี้เราได้ไปนะคะถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วในเซ็ตนะคะ ก็จะมีกรอบแว่นมีเลนให้อีก ห้า เลนเป็นเลนคุณภาพเลย แล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ที่ได้ไปก็จะได้แบบนี้ แน่นอนว่าคุ้มมากเลยนะพวกคุณจะหยิบอันไหนมาใส่ก็ได้ อย่างเช่นวันนี้นะคะ อยากใส่เลนส์ polarize ตัดแสงสะท้อนนี่แดดจ้าๆใส่ใช้ดีมาก หรือว่าเลนส์กรองแสง เลนส์ฉาบประหลอดให้สองสีด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีเลนส์กลางคืนด้วยอันนี้เป็นแบบสีเหลืองนะก็คือกลางคืนเนี่ยไฟนะคะ จะแหย่ตาเรา เวลาเราขับรถจะไม่ค่อยถนัดเนี่ยก็หยิบเลนส์นี้มาใช้ก็ได้เห็นไหมคะว่าคุ้มจริงๆได้ไปถึงห้าเลนส์เลยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเลนส์ clip-on ของเขาดีมากๆนะคะ อย่างแรกถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมีค่าสายตาคุณสามารถตัดเลนส์ตรงนี้เปลี่ยนได้เลยเป็นืค่าสายตาของคุณ
อืม อ ม
แต่ต่อเมื่อว่าคุณจะไปทำกิจกรรมใดๆ แล้วมันจำเป็นต้องเปลี่ยนเลนส์คุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแว่น
ค่ะ
คุณแค่หยิบตัวแว่นออกมา เราจะบอกว่าวิธีการเปลี่ยนเลนส์ง่ายมาก สมมุติอยากจะขับรถตอนกลางคืน อันนี้คือเลนส์ที่เหมาะสำหรับการขับรถตอนกลางคืน
ค่ะ
ตรงนี้เขาจะมีตัวเกี่ยวด้านบนอยู่ พอเกี่ยวด้านบนเสร็จแล้วเขาก็จะล็อกด้านข้างเลยในทันทีแบบนี้ไม่หลุดเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย
ค่ะ
แล้วเวลาคุณแกะออกก็ง่ายมากก็แค่เลื่อนขึ้นมาแค่นั้นเอง หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นเลนส์ polarize ก็ได้ ตัวนี้เรามีเลนส์ polarize ให้กับคุณด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าทุกเลนส์ที่เรามีไปให้กัน ยู วี สี่ร้อย ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย อันนี้คุณได้ไปอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะเรามาดูสิ โอ้ยได้เพิ่มอีกเป็นพรีเมียมเซตของแถมนะคะ เป็นกระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ตนะ ได้ไปเลยหนึ่งใบนะคะ รวมไปถึงยังได้กระเป๋าที่เป็นแบบคาดอกคาดเอวก็ได
ถูกต้องคาดอกได้คาดเอวได้อยากใส่เล่นกีฬาก็ได้ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ
้ อืม
แต่ว่าไม่พอเพียงแค่นี้เพราะว่าเรายังจะมีเสื้อกล้ามโอนามิให้กับคุณด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าอยู่ในพรีเมียมเซตตัวนี้ ซึ่งแค่ของของแถมตัวนี้ก็ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วค่ะ
อ่าใครอยากหล่อแบบครบเซตในราคาคุ้มๆ เป็นของขวัญของฝากนะคะ วันนี้จัดเลย Bosano หล่อครบเซตมาแล้ว คุณจะได้ทั้งเสื้อยืดคอกลมให้ถึง สี่ ตัวเลยนะ และยังมีกางเกงชั้นในชายคลาสสิกไปให้อีก หก ตัวค่ะ รวมไปถึงแว่นกันแดดทรงคลาสสิก ยู วี สี่ร้อย อีก หนึ่ง ชิ้น แล้วยังมีแว่น clip-on Super Eye คละแบบไปให้อีก หนึ่ง เซตเลยค่ะ ซึ่งราคาปกติก็จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่เราแถมฟรีพรีเมียมเซตมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทให้ไปด้วยนะคะ แน่นอนนี้เลย ได้กระเป๋าแฟชั่นทรงสปอร์ตอีกหนึ่งใบกระเป๋าคาดอกอีกหนึ่งใบ และยังมีเสื้อกล้ามกระชับสัดส่วนโอนามิให้อีกหนึ่งตัวค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะคะ แต่คุณจ่ายในราคาสุดพิเศษเท่านี้พอ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท โอ้โห นี่คือได้แบบครบเซตแล้วจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เทศกาลของขวัญของฝากนะคะ หรือว่าจะซื้อให้กับตัวเองเซตใหม่เปลี่ยนชุดใหม่เลยนี่เลย ต้องรีบโทรมาสั่งซื้อกับเราเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆสิ่งที่คุณจะได้ไปจ่าย
คุ้มมาก
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทได้เสื้อกี่ตัวนะพัด
ค่ะ สี่ตัวเลยนะคะ
ได้กางเกงในกี่ตัว
กางเกงหกตัวเลยค่ะ
บอกแล้วเสื้อกางเกงในก็คุ้มแล้ว แต่คุณยังได้แว่นกันแดดอีก
ใช่
สอง อันนะคะ ซึ่งมีแว่นหนึ่งแบบที่คุณสามารถเปลี่ยนได้ถึง
อืม
ห้า เลนเลยเพราะฉะนั้นนี่คุ้มมาก
ใช่โอ้โห
แต่คุณยังได้พรีเมียมเซ็ตเป็นของแถมไปอีกกระเป๋าสะพายหนึ่งใบใบขนาดนี้กระเป๋าเคียนอีกหนึ่งใบ
ค่ะ ค่ะ ใหญ่มาก
ไม่ว่าคุณจะคาดอกจะเคียนเอวได้หมดหรือว่าเสื้อกล้ามโอนามิก็ยังได้ไปด้วย
ค่ะ คือที่พูดมาเยอะแยะทั้งหมดนี้นะ คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท คือหาไม่ได้แล้วแหละราคานี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
คุ้มที่สุดแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือแค่โทรเข้ามาที่ Tiger Shopping ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Bosano หล่อครบเซต เดี๋ยวเรารอเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ